สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TP คนรักดีนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมบ้านสวน เป็นสวนผลไม้ผสมนะครับ ด้านหน้าติดลำธารสายนี้ตอนนี้ก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ ด้านหน้าติดลำธารประมาณเกือบ100 เมตรนะครับ เป็นแปลงที่ดินที่สวย หน้าน้ำหลังเขา มีผลไม้อยู่หลายชนิดนะครับ รวมๆแล้วก็ประมาณ 200 กว่าต้นนะครับ มีทุเรียนประมาณ 10 ต้น อายุ 4 ปีกับ 5 ปี ให้ผลผลิตแล้วเป็นบางต้นนะครับ มีเงาะ 5 ต้น มะยงชิด 40 ต้น ลองกอง 30 ต้น มะไฟ 30 ต้น มีมังคุด ลิ้นจี่ ส้มโอ ขนุน มะม่วง และก็อีกหลายอย่างนะครับ มะขามก็มีนะครับ เป็นแปลงที่ดินที่สวย โอบล้อมด้วยขุนเขาบรรยากาศดี วิวสวย อากาศดีมากนะครับ บริเวณพื้นที่แถวนี้ก็จะมีลานกางเต็นท์ รีสอร์ท ร้านอาหารอีกมากมายนะครับ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวน้ำตกอีกหลายแห่งนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบาย ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับ น้ำประปาไฟฟ้ามีให้ครบ มีบ้านพักทั้งหมด 3 หลังนะครับ มีบ้านไม้หลังใหญ่อยู่ 2 หลังนะครับ หลังที่เราเห็นนะครับก็เป็นบ้านไม้หลังใหญ่ มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และมีระเบียงหน้าบ้านนะครับ เป็นบ้านยกพื้นสูง เป็นบ้านพร้อมอยู่ ส่วนบ้านหลังที่2นะครับ มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และมีระเบียงหน้าบ้านเหมือนกันนะครับ แต่ก็จะเล็กกว่าหลังแรกนะครับ และหลังที่3นะครับ เป็นบ้านหลังเล็กๆนะครับ มี 1 ห้องน้ำ มี 1 ห้องนอนนะครับ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ตามเอกสาร 27 ไร่นะครับ เป็นเอกสารที่ไม่ใช่โฉนดนะครับ เป็นภบท5ราคาขายอยู่ที่ไร่ละ 600,000 บาทนะครับ พิกัดอยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะโทรติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ จะพาท่านผู้ชมเดินขึ้นไปดูบนทางด้านบนนะครับ ก็จะมองเห็นวิวได้สวยงามมากๆนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมายืนอยู่บนพื้นที่บนภูเขานะครับ เราก็เห็นวิวภูเขาล้อมรอบสวยงามมากนะครับ บรรยากาศดีวิวสวยลมพัดผ่านตลอดเวลา มีผลไม้มากมายเก็บกินเก็บขายได้เลยนะครับ ตอนนี้ผลไม้ก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ส่วนทางด้านหลังนะครับ ก็จะขึ้นไปทางบนภูเขาก็จะมีแนวเขตแดนที่เจ้าหน้าที่กันแนวเขตแดนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรือช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line TikTok ทางช่อง TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ